จมูกโก่งแถมตรงนี้ก็ปลายก็เริ่ม
ก็มันหดลงเยอะ
อืม
สมัยก่อนมัน
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับ จากอย่างเงี้ย ฟึบ เปลี่ยนจากการที่ใช้ซิลิโคนตรงๆให้มันเป็นโครงสร้างจากข้างล่างแบบไม่มีซิลิโคน ให้มันคงที่ไม่มีการกดไม่มีการโก่งตามระยะเวลา มันอาจจะไม่ใช่การไปต่อผมอะ ต่อผมต่อผมเพิ่มความยาวอะ แต่มันอาจจะต้องตัดแต่งทรงอะ
อืม
นึกภาพออกปะเหมือนเราตัดผมตัดผมอะ
อืมอืม
เราตัดออกอะ
ครับ
แต่ตัดให้มันเป็นทรงอะเนี่ยต้องชันขึ้น
เป็นเฉพาะภูไทยแต่แก้
อืม
มาเป็น
วันนี้นี่คือโอนเดอร์
น่าจะเป็นนานามาอยู่ ตรงนี้ตรงนี้ไม่รับ ฐานกระดูก หน้าตาซิลิโคนมันเปลี่ยนตามยุคสมัย
ชื่อพี่อลันครับ พี่มาจากลำปาง แต่ว่าพี่ทำงานอยู่ที่แคนาดา
อ่าอยู่ที่แคนาดาเนาะ
ใช่แล้วครับ ไปดูรีวิวแล้วตั้งใจว่าจะมาแก้จมูกเพื่อนพี่อ่ะเขามาทำมาแก้ที่นี่ ให้คำปรึกษาดีอ่ะ แล้วก็ละเอียดมากวิดีโอคอลคุยกัน โห คุณหมอให้คำปรึกษาประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนะ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ ลักษณะจมูกเราเป็นยังไง เราจะแก้ยังไง ก็มาปรึกษาคุยกันนี่แหละครับ แล้วเขาก็บอกถึงผลดีผลเสียของการทำขั้นตอนในการทำอย่างเงี้ย ให้ถ่ายรูปดูแล้วก็หมอก็ดูว่าเราจะทำยังไง ช่วยกันปรึกษาว่าทำยังไงบ้างเนี่ย ประมาณยี่สิบกว่าปีละที่พี่ทำจมูกมาและ
เสร็จมาครั้งเดียวยี่สิบปี
ใช่ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ พี่ไม่ชอบทรงเฉยๆ
อือหือ
มันเสยขึ้นแล้วก็มันสั้นลง
ก็คือไม่เหมือนตอนแรกที่ทำ
ไม่เหมือนครับ คิดว่าพังผืดมันน่าจะเกาะนานแล้วอะ
ข้างบนไม่เป็นไรแต่ตรงปลายเริ่มมีเสียวๆเอียงใช่ไหมเอียงเริ่มเอียงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่เอียงเอียงครับ โอ้ยสบายครับ ไม่เจ็บเลยครับ
มองมือเบาไหม
โอ้โห เบามาก ฉีดแบบฉีดยาชานี่คือไม่รู้สึกเลย มดกัดยังว่าแบบเจ็บกว่านะ
เหมือนในที่เขารีวิวกัน
ใช่
อ่า
<laughs> ทุกคนเป็นกันเองแล้วก็น่ารักนะ หมอเบสนี่เบสสมชื่อจริง คือแกจะแนะนำทุกขั้นตอนบอกทุกขั้นตอนว่าทำอะไร แม้กระทั่งปูผ้าอะไรทำแกจะบอกทุกขั้นตอนเลย ประมาณสี่ห้าชั่วโมงอะฉีดยาชาตอนจิ้มเข้าไปก็นิดเดียวนะ เพราะหมอแบบมือเบามาก แล้วก็เข็มที่สองเข็มที่สามไม่รู้สึกเลย
อ่าก็คือรู้สึกแค่เข็มเข็มแรก
โอเค ใช่ครับ
เขาชอบรีวิวว่าเหมือนมดกัดอะจริงไหม
อืม ไม่เหมือน มดกัดยังว่าเจ็บกว่า หมอเขาบอกทุกขั้นตอนแม้กระทั่งแบบฉีดแล้วมันจะรู้สึกเป็นอย่างนั้นเป็นเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้นิดเดียวแหละมันมันเป็นเหมือนที่หมอพูดอะเหมือนหมอเขาทำมาแล้วเขารู้ชินเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะ
อือหือ
ถ้าศูนย์นี่คือไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ใช่
ฉีดยาชาเหรอศูนย์ดีกว่านะ
ใช่ กีฬาชาศูนย์เลยเหรอ
<laughs> ใช่ศูนย์ดีกว่าไม่เจ็บ
โอเค
คือหมอมือเบามือเบาจริง
เห็นทรงจมูกครั้งแรก
ชอบมากถูกใจมากเลย
ก็เป็นเหมือนที่ออกแบบเลยไหม
ใช่ครับ เพราะว่าคุยกับหมอแล้วว่าเราต้องการแบบนี้ แต่เราก็ปรึกษาหมอหมอก็จะให้คำแนะนำว่า เอออย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่อะหมอจะเอาตามที่เราต้องการความต้องการของเรามากกว่า พี่ว่าหน้ามันดูแบบดูแมนขึ้นนะ
เอาแบบตรงๆเนาะแล้วก็สูงขึ้น
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ก็ยาวขึ้นด้วยเนาะ
เพราะว่าทรงทรงของผู้หญิงกับผู้ชายมันบางทีมันต่างกันนะ เราต้องการความต้องการของเราคือเราต้องการแบบทรงของผู้ชายอย่างเงี้ย